รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการ kids D วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปมีความสุขกับวง NU Band จากมหาวิทยาลัยนเรศวร น้องๆที่นี่เขาจะมากด้วยความสามารถขนาดไหน ติดตามได้กับรายการของเราวันนี้ค่ะ
สำหรับนโยบายนะคะของทางมหาวิทยาลัยที่ที่ส่งเสริมเรื่องของกิจกรรมทางด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสร้างระบบนิเวศนะคะเพื่อทำให้เกิดการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งนโยบายนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมค่ะซึ่งซึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในเสาหลักนะคะของการทำงานของมหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็เป็นการทำงานของกองกิจการนิสิตนะคะที่จะพยายามที่จะสร้างระบบนิเวศดีๆเพื่อให้เกิดเด็กๆค่ะที่มีความรักในเสียงดนตรีการแสดงไม่ว่าจะเป็นร้องแล้วก็เต้นนะคะได้มารวมตัวกันแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ ผลงานดีๆแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาตัวเองค่ะ
NU Band ก็คือวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเป็นวงดนตรีที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเป็นการรวมตัวของเด็กๆนะครับที่ ต้องการเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งเรามีโควต้าพิเศษซึ่งเป็นโครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับชื่อว่าโครงการลูกพระคเนศเป็นการรับสมัครน้องๆในระดับมัธยมศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็ชื่อว่าโครงการลูกพระคเนศเราก็จะรับสมัครน้องๆที่มีความสามารถทางด้านดนตรีเต้นแล้วก็ร้องนะครับแล้วก็มีการรวมกลุ่มเด็กๆกลุ่มนี้นะครับที่มีความสามารถมาจัดตั้งเป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะครับเพื่อ ส่งเสริมในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เป็นการสนับสนุนพัฒนาทักษะของเด็กๆในด้านของการทำกิจกรรมความสามารถพิเศษของเขาที่มีอยู่ครับผมความโดดเด่นของน้องๆกลุ่มนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้คือเขาเดินทางมาเรียนต่อก็คือหัวใจหลักก็คือการเรียนนะครับแต่เขาสามารถใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งการเล่นดนตรีประเภทต่างๆเนี่ยแล้วก็มารวมกลุ่มกันแล้วสามารถรังสรรค์และสร้างสรรค์ให้เป็นวงดนตรีซึ่งเป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะครับเพื่อทำการแสดงเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมดนตรีลูกทุ่งรับงานการแสดงต่างๆเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆภายในมหาวิทยาลัยผ่านบทเพลงผ่านเสียงเพลงซึ่งเป็นบทเพลงลูกทุ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นหรือเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยเราคุ้นชินกันอยู่แล้วครับผม
สำหรับน้องๆ NU Band นะครับก็จะเป็นน้องๆที่มีความสามารถหลากหลายมากนะครับทางด้านการร้องร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็ร้องเพลงสากลอะไรเงี้ยครับ ด้านดนตรีนะครับก็เล่นพวกเครื่องดนตรีสากลทั่วไปเครื่องดนตรีไทยนะครับแล้วก็น้องๆที่มีความสามารถทางด้านการเต้นไม่ว่าจะเป็น เต้นลูกทุ่งเป็นแดนเซอร์หรือเป็น cover dance อะไรเงี้ยครับน้องๆก็ จะมีความหลากหลายในการในการ ในการเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ เยอะมากครับ ส่วนความโดดเด่นของน้องๆที่อยู่ในวงนี้ก็คือ หลายๆหลายๆด้านหลายๆคนของน้องๆที่มาก็คือเขาจะมีทักษะ ส่วนตัวในการ แสดงอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นนักร้องหลายๆคนก็เคยผ่านการประกวดในเวทีต่างๆไมค์ทองคำชิงช้าสวรรค์ซึ่งมาจากโรงเรียนมัธยมก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่ในในวงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมาต่อยอดนะครับแล้วเขาก็จะไปสร้างชื่อเสียงไปออกรายการบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้
ยืนอยู่หลังไมค์แสงไฟส่องหน้า เพราะจน ร้องเพลงกล่อมคน หนี เมียมาเที่ยว น้ำหอมน้ำเหล้าเคล้าควันบุหรี่ และไฟแสงสี ซึมเสียวคนหัวใจเปลี่ยวชอบมานั่ง เมา คืนหนึ่งฉันยืนร้องเพลงแกล้มเหล้า น้ำชาเพลอไปสบตา ผู้ชายหน้าเศร้า เขายิ้มซื่อๆดูทึมทึมท่าทางครึมครึมและซึมเศร้า นึกสงสารเขา ขึ้นมา ทันใด หนุ่มแก่เมียเพลอเสนอให้ฉัน จะยกสวรรค์ชั้นดาวมาให้ เพชรทองแก้วแหวนบ้านรถยนต์ฉันไม่เคยสนใจใคร ถนอมตัวไว้ เรื่อยมา พอสบสายตา เขาคนนั้นเขาครั้งเดียวครั้งเดียวแน่เชียวเสียวใจ ประมาณ แม้เขาหายหน้า ไปคืนหนึ่ง ฉันเฝ้าคิดถึง ดวงตา อยากให้เธอมา สบตา ทุกคืน หนุ่มแก่เมียเพลอเสนอให้ฉัน จะยกสวรรค์ชั้นดาวมาให้ เพชรทองแก้วแหวนบ้านรถยนต์ฉันไม่เคยสนใจใคร ถนอมตัวไว้ เรื่อยมา คนอยู่หลังไมค์และไฟส่องหน้า รับรอง สังคมหมิ่นมอง เหมือนคนไร้ค่า เสียงก้องสองหูไม่รู้สิ้น รับคำติชิน จนชินชา ชายไหนจะมา รักเราจริงใจ
คุณผู้ชมได้เห็นความสามารถของน้องๆกันไปแล้วนะคะ แต่เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้นค่ะ เพราะวันนี้นะคะเรามากันที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ รับรองว่าน้องๆเขามีโชว์มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมแบบจุใจเลยแหละค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจากน้องๆเนี่ยมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในรายการนะคะ เรามีน้องๆเนี่ยมาพูดคุยในรายการกับเรานะคะสองคนด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้องคนแรกนะคะเขารอมาเปิดตัวเปิดใจกับคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะ เรามาพูดคุยกับน้องคนแรกกันเลยนะคะ นั่นคือน้องไม้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องไม้
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม้พี่อ้อมถามก่อนเลยว่าไม้เนี่ยเข้ามาอยู่ใน เอ็น ยู Band ได้ยังไงลูก
ก็คือปกติแล้วแต่ละปีนะคะที่วงเนี่ยจะมีการทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็จะทำโปสเตอร์ทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปที่น้องใหม่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า อย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูรหัส
อ่าฮะ
หกสาม ใช่ไหมคะ ก็เข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ ก็เห็นแล้วก็เอ้ยน่าสนใจนะเพราะว่าเราเนี่ยอยากอยู่วงดนตรีลูกทุ่งอยู่แล้ว
อือหือ
แต่เราไม่มีโอกาสได้อยู่
อือหือ
ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสลองสักหน่อยละกันก็เลยวันเสาร์ค่ะเดินมาแล้วก็อ่ะกล้าๆกลัวๆไปร้านสมเด็จก่อนไปไหว้ขอพรก่อนขอให้หนูได้เข้า
อือหือ อ่าฮะฮะ ไปบนก่อนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นิดนึงค่ะ ขอให้หนูได้เข้าที่นี่แล้วก็เราก็มาลงทะเบียนแล้วก็มาเจอคุณครูพูดคุยค่ะ
อือหือ
แล้วคุณครูก็จะให้เราแสดงความสามารถรวมถึงทัศนคติของเราด้วย
อือหือ อ่า
แล้วก็จริงๆ วงนี้ถือว่าใช้ใจแลกใจค่ะดูกันที่ใจ
อ่าใช่ อ๋อ
การสัมภาษณ์การพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะความสามารถก็ส่วนหนึ่งค่ะ
อือหือ
แต่ว่าใจนำค่ะ
เพราะว่าใจต้องมาก่อนเสมอนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเรานะคะได้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ เอ็น ยู Band แล้วอะมันรู้สึกยังไงบ้างจากความฝันที่เราอยากเข้ามาอยู่ที่นี่ และวันหนึ่งเราได้เข้ามาอยู่ที่นี่จริงๆ
มันมันเหมือนเป็นความฝันที่เราตั้งไว้ค่ะ
อืม
พอวันหนึ่งเราได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วมันหนึ่งอันดับแรกเลยมันภาคภูมิใจ แล้วไม่รู้ว่าเราได้เข้ามาด้วยสาเหตุอะไร แต่เรารู้สึกว่าเราดีใจแล้วเราภูมิใจที่เราได้เอาตัวเองเข้ามาอยู่ตรงนี้ จนถึงทุกวันนี้ปีสี่หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูขอบคุณคุณครูที่ให้โอกาสหนูได้ก้าวเข้ามาอยู่ในที่ที่ตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าที่ตรงนี้ให้ทั้งความรู้ความสามารถประสบการณ์การใช้ชีวิตครูสอนทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
มันเหมือนเราได้อยู่กับพ่อกับแม่
อืม
ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อาเป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีความอบอุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ มีพี่มีน้องเนี่ยค่ะ
อืมนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้คือเรามีความสามารถด้านดนตรีอยู่แล้วไหมคือเราเป็นนักร้องนำใช่ไหมลูกนะคะแล้วพอเรามาอยู่ในวงเนี่ยเราใช้ความสามารถเดิมแล้วเรามาเพิ่มเติมความสามารถใหม่ที่นี่ยังไงบ้างเราเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเรายังไงบ้างลูก
ต้องบอกว่าหนูไม่เคยจับไมค์ร้องเพลงเลยใช่ค่ะไม่เคยขึ้นเวทีเลยค่ะ
อ้าวจริง ดิ
แล้วก็ไม่เคยประกวดเลย แต่ว่า เราอยากทำแล้วเราก็มาลองให้ครูเขาดูแล้วครูเขาเห็นว่าเราทำได้
อะฮะ
เขาก็เลยเปิดโอกาสให้เราได้ขึ้นเวทีได้จับไมค์งานแรกแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคือความฝันที่เราแบบได้ทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
ที่นี่สอนการร้องเพลง performance การเต้น ทุกอย่างการเดินการพูด การที่เราจะขึ้นเวทีแล้วเราทำยังไงให้คนจับจ้องเราอยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะสอนทุกอย่างเลยค่ะ
อะฮะ โอ้โฮ นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้จากการที่เราเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ แล้วความอบอุ่นที่นี่เป็นยังไง เขาอยู่กันยังไง ความสุขที่เราได้จากที่นี่เป็นยังไงบ้างลูก?
ที่นี่ต้องบอกว่าบางคนพูดว่าอยู่กันแบบครอบครัวคือไม่จริง แต่สำหรับหนูคือจริงค่ะ อยู่กันแบบครอบครัวหนูจำได้เลยว่าครั้งแรกเนี่ยหนูไหว้ครูปีหนึ่งเขาเรียกว่ามอบตัวเป็นศิษย์ค่ะ
อือฮึ อะฮะ
หนูนั่งล้อมวงกันกินข้าวตอนกลางวันค่ะ หลังจากที่ทำพิธีกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ก็นั่งกินข้าวกันแล้วก็จะมีพี่ๆเล่นดนตรี แล้วก็จะเป็นแบบ moment ที่เรากินข้าวครูก็นั่งกินกับเราด้วยครูเขาจะกินที่หลังเราตลอดค่ะ จะเดินดูเด็กๆกิน
อา
ก็เหมือนเป็นพ่อแม่ดูลูกอย่างเงี้ยค่ะมันมันอบอุ่นเหมือนเราจากที่บ้านมาเราอยู่กับพ่อกับแม่ตลอด
อือฮึ อือฮึ
แต่วันนี้เราต้องมาใช้ชีวิตคนเดียว แต่เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
อา
เรามีครอบครัวที่นี่ที่เป็นครอบครัว NU Band
แล้วเวลาซ้อมอะลูก ซ้อมยังไงให้แบบเวลาขึ้นเวทีแล้วปั๊วะปังตลอด
ซ้อมหนักมากค่ะ คือเวลาเล่นก็เล่นเลย ครูเขาก็จะเล่นกับเราพูดคุย
อา
แต่ว่าเวลาจริงจังครูเขาก็จะอยู่ในโหมดที่ทุกคนรู้ว่าโอ้ยครูจริงจังแล้วนะเราต้องห้ามเล่นนะ
อืม อือฮึ
ทำยังไงให้เป็นมืออาชีพมากที่สุด
ๆ
ออกงานแล้วไม่เคอะไม่เขินพูดยังไง
อือฮึ อือฮึ
เต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะสอนหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววางแผนอนาคตตัวเองไว้ไหมลูกว่า ในอนาคตจะนำความสามารถตรงเนี้ยไปต่อยอดสู่อาชีพยังไงบ้างไหม?
ตอนนี้นะคะหนูก็เรียนในสาขาวิชาที่เกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม อะฮะ
ก็ในส่วนนี้ก็ทักษะของการที่เราอยู่ในวงเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยพูดเป็นเต้นเป็น
อือฮึ
เราสามารถเป็นพิธีกรได้ร้องเพลงได้
อา มาแย่งอาชีพพี่นะเนี่ย <laughs> อะฮะ
<laughs> มีบุคลิกที่ดีได้ จากที่นี่เลยเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าเราสามารถเอาไปสอนน้องๆได้
อือฮึ
หรืออาจจะเป็นวิทยากรได้ หรือว่าในสายงานอาชีพนี้ก็ที่นี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้น
อา คุณผู้ชมค่ะ ได้ทำความรู้จักกับน้องๆ คนแรกของเรากันแล้วนะคะ ตอนนี้โชว์ชุดที่สองมารอให้คุณผู้ชมได้สร้างความประทับใจแล้วล่ะค่ะ จะคึกคักสนุกสนานแค่ไหนนะคะ เราไปชมโชว์ชุดที่สองกันค่ะ
จากดินแดนบ้ นป่า มีไรนาเป็นสนามชีวิต จบจากมหกได้เส้นทางหัวใจที่ยากจะขีดแม้ความฝันอันเพียงน้อยนิดก็ได้ลิขิตด้วยตัวเราเอง เดินจากอกแม่พอเพื่อมาก่อสร้างฝันบานแลงด้วยหัวใจเป็นศิลปินจึงอยากโบยบินให้มันคลื่นเพลงหลอมใจคนรักในเสียงเพลงช่วยกันบรรเลงบทเพลงแห่งฝัน องค์พระพิฆเนศลูกขอกลมเกตเอาไว้เกล้าเกศา เป็นมากกว่าครูอาจารย์ที่ท่านประทานประสิทธิ์วิชา เราลูกหลานขอน้อมวันทา เราลูกหลานขอน้อมวันทา ขอบารมีขององค์เทพเทวาช่วยปกปักรักษาอยู่ช่วยคุ้มภัย จากก้อนดินเศษยาจึงได้มาประดับเป็นดาวโครงการพิฆเนศวรพวกเราทั้งมวลร่วมตั้งขึ้นไว้ สายรักจากใจถึงใจ แรงศรัทธาที่เรามีให้จะก้าวเดินไป ด้วยใจศิลปิน
วันนี้นะคะพวกเรานะคะวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวร NU Band นะคะ ก็ขอฝากผลงานพวกเรานะคะกับพี่ๆพ่อแม่พี่น้องที่อยู่รับชมพวกเรานะคะ ฝากติดตามผลงานพวกเราเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่ไมค์ค่ะ ถ้าไม่มีพวกท่านก็ไม่มีพวกเรา NU Band ในวันนี้นะคะ คิดถึงความสุข คิดถึง NU Band ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง มหาวิทยาลัยนเรศวร NU Band ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
องค์พระพิฆเนศลูกขอกลมเกตเอาไว้เกล้าเกศา เป็นมากกว่าครูอาจารย์ที่ท่านประทานประสิทธิ์วิชา เราลูกหลานขอน้อมวันทา เราลูกหลานขอน้อมวันทา ขอบารมีขององค์เทพเทวาช่วยปกปักรักษาอยู่ช่วยคุ้มภัย จากก้อนดินเศษยาจึงได้มาประดับเป็นดาวโครงการพิฆเนศวรพวกเราทั้งมวลร่วมตั้งขึ้นไว้ สายรักจากใจถึงใจ แรงศรัทธาที่เรามีให้จะก้าวเดินไป ด้วยใจศิลปิน
ขอบ
ก่อนที่เราจะไปชมโชว์ชุดสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะคุณผู้ชมค่ะ พักมาพูดคุยกับตัวแทนของน้องๆจาก NU Band กันสักครู่นะคะ เพราะว่าเรามีตัวแทนน้องๆอีกหนึ่งคนที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในรายการนะคะ อยู่ด้านข้างอ้อมแล้วค่ะ นั่นคือน้องฮัจจิค่ะ สวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะถามก่อนเลยนะคะว่ารู้จัก
สวัสดีค่ะ
NU Band ได้ยังไงลูก
รู้จักผ่านทางอาเพจ Facebook ของชมรมวงดนตรีนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ของชมรมส่วนกลางในมหาวิทยาลัยค่ะ
อ่ะแล้วทำไมเราถึงเห็นแล้วอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งใน NU Band อะทำไม
รู้สึกว่าอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน NU Band เพราะว่าหนูอยากร้องเพลงแล้วก็อยากนำความสามารถที่ตัวเองมีเนี่ยค่ะมาพัฒนาต่อใน NU Band แล้วก็อยากสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเราค่ะ
เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าวีรกรรมของเราในช่วงมัธยมวัยใสคอซองนะคะเรามีความสามารถโดดเด่นด้านการร้องเพลงยังไงบ้าง
ก็เคยประกวดแข่งขันศิลปหัตถกรรมนะคะในรายการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เพลงลูกกรุงค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วพอมาที่นี่เราได้ฝึกปรือวิทยายุทธของเราที่มีอยู่แล้วให้เพิ่ม up level ขึ้นมายังไงบ้างลูก
โหหลายอย่างเลยค่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่า up skill ของตัวเองในการเป็น entertainer ในการสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมในหลายๆคณะหลายๆวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยอะค่ะแล้วก็ได้ฝึกทักษะในการเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นการ
อ่า
warm เสียงหรือว่าการ eye contact กับคนดูหรือแม้กระทั่งแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมาบนเวทีที่เราขึ้นแสดงในทุกงานของมหาวิทยาลัยรวมถึงงานนอกมหาวิทยาลัยด้วย
เวลาพี่เห็นโชว์พวกหนูๆนะคะพี่จะเห็นว่าทุกคนที่อยู่บนเวทีไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นักร้องขนาดนักดนตรีเขามีหน้าตาดีอยู่แล้วอะเนาะทำไมเขาถึงแบบว่าสามารถฉกให้คนดูเนี่ยอยู่กับเขาจดจ้องอยู่กับเขาแล้วก็ติดตามการแสดงของเขาจนจบเขาทำได้ยังไงอะลูก
ค่ะ หนึ่งเลยคือความตั้งใจของพวกเราค่ะพวกเราตั้งใจซ้อมใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆเลยนะคะหนึ่งงานเราตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดในความเป็น
อ่า
NU Band ของเราอะค่ะความเป็น unique ของเราให้ทุกคนได้ทราบว่าฉันคือวงดนตรีลูกทุ่งของมหาวิทยาลัยทุกทุกงานทุกคนต้องสนุกไปกับฉันในทุกๆงานเหมือนสโลแกนของพวกเรา NU Band ค่ะว่าคิดถึงความสุขคิดถึง NU Band ค่ะ
โอ้โหมีสโลแกนมี motto ว่างั้นแล้วถ้ามีวงดนตรีของมหาวิทยาลัยหลายๆที่มาร้องรวมกันเราจะรู้ได้ยังไงว่าวงนี้คือ NU Band
ความเป็น unique ความเป็นกิมมิคของ NU Band นั่นคืออ่าพวกเราจะทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะแบบว่าเวลาเราทำอะไรเราจะทำพร้อมกัน แล้วก็เราจะมีเสื้อวงแล้วก็ตราสัญลักษณ์ที่เป็นประจำของพวกเราเองนั่นก็คือลูกพระคเนศหรือว่า NU Band นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วผลงานของเราฝีไม้ลายมือของเราคุณผู้ชมแบบหลงรักละ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะไปติดตามช่องทางไหนได้บ้าง ถ้าอยากเห็นเห็นความสามารถของน้องๆนี่ต้องไปติดตามช่องทางไหนเชิญค่ะ
ก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ วงดนตรีลูกทุ่ง มหาวิทยาลัยนเรศวร NU Band นะคะ ได้ผ่านทางเพจ Facebook ค่ะ วงดนตรีลูกทุ่ง มหาวิทยาลัยนเรศวร NU Band ค่ะ ไอ จี นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ NU Band Official ค่ะ
ค่ะ แล้วจะมีคลิปอัพให้คุณผู้ชมได้ดูทุกวันไหมเนี่ย
มีในทุกๆงานค่ะที่พวกเราได้ทำการแสดงหรือว่าได้ไปออกทำการแสดงมาเนี่ย เราจะอัพคลิปลงทาง สี่ ช่องทางนี้เลย ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ก็คือใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถชมผลงานเราได้ในช่องทางนั้นเลยนะคะและวันนี้เป็นตัวแทนหมู่บ้านส่งผ่านถึงน้องๆที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
น้องๆเขามีความฝัน อยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นแดนเซอร์ อยากจะเป็นนักดนตรีที่เป็นส่วนหนึ่งใน NU Band น้องๆเขาต้องทำยังไงบ้าง ให้ประสบความสำเร็จเหมือนรุ่นพี่แบบนี้เชิญค่ะ
ก็ฝากไปถึงน้องๆทุกคนนะคะ ที่มีใจรักในเสียงดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรก็ช่างนะคะ เราคือคนที่มีใจรักในด้านดนตรีเหมือนกัน ด้านเสียงเพลงเหมือนกัน ด้านร้องเพลงเหมือนกัน ก็ทำหน้าที่ตรงนั้นทำความฝันตรงนั้นของเราให้สำเร็จค่ะ เรามีแม้กระทั่งความฝันหรือแม้กระทั่งความคิดเล็กๆในการที่เราจะพัฒนาตัวเองหรืออนุรักษ์ความเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะคะ ก็นำมันออกมาต่อยอดให้ได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทำให้สุดความสามารถของเรานะคะ
ค่ะ ก่อนจากกันไปขอท่อนฮุกที่ชอบที่สุดสักเพลงหนึ่งขอสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะลูก
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา ประมาณนี้ค่ะ
จะหวานไปไหนจะเพราะไปไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะความสนุกสนานกับ NU Band ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการจาก NU Band จะเป็นอะไรไปติดตามรับชมกันค่ะ
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านพบและสัมผัสกับการแสดงบทเพลงลูกทุ่งในความทรงจำกับคอนเสิร์ตลูกทุ่งไม่มีแดดเอาแสนบันเทิงศิลป์ครั้งที่ สิบเอ็ด วาย วาย ทู เค ได้พบกับศิลปินในตำนานท่านแรกจะเป็นใครนั้นขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิสวัสดีค่ะ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คนมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนหนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนโลกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิเชื่อ เชื่อ เออ หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครนะนิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่ว่า อาหาใจหายวา อาหือเท่จริง อา บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนา ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ งาบสดีไม่เรา